คุณหมอวิประวิประกสิทธิ์นะฮะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหิดลแถลงเรื่องนี้เลยคืออย่างนี้นะฮะ มันเป็นปฏิกิริยาตอบสนองวัคซีนจากความเครียดมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วย
อืม
Immunization Stress Related Response เกิดขึ้นกับมนุษย์แต่ละคนแตกต่างกัน มันไปกระตุ้นระบบประสาททำให้หลอดเลือดหดตัว ซึ่งผู้ฉีดวัคซีนเขาไม่ได้แกล้งมันมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นจริง
อืม
ทีนี้เขาทำอย่างนี้เลยฮะเขาบอกว่ามันมีการเปรียบเทียบกัน คือทดลองใช้วัคซีนปลอมในบราซิลคือกลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีนจริงกลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีนปลอมพบว่าคนที่ฉีดวัคซีนปลอมแล้วมีความเครียด
ค่ะ
บางคนเกิดอาการนี้ขึ้นมาเลย
ทั้งที่ไม่ใช่ของจริงด้วย
ทั้งที่ไม่ใช่วัคซีนจริงพูดง่ายๆคือฉีดน้ำเกลือเข้าไป
ค่ะ
กลายเป็นว่ามันปรากฏอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงขึ้นมา มันเป็นเพราะเครียด
อืม
เครียดไปทำให้เส้นเลือดหดตัว
อ๋อ
นี่ฮะ
อืม
เอออันนี้มันก็มีมุมนี้
ค่ะ
ประโยชน์ของวัคซีนมันมากกว่าโทษอยู่แล้ว และอาจารย์เนี่ยบอกถึงขั้นว่าเขาไปทดลองฉีดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน คนที่บราซิลเหมือนกันเลยนะฉีดจริงกับฉีดปลอมพบว่าคนที่ฉีดจริงเนี่ยโอกาสที่จะเข้า ไอ ซี ยู เป็นศูนย์เลยนะฮะคือหมายถึงว่าฉีดแล้วแล้วเกิดไปรับเชื้อ
ค่ะ
โอกาสจะเข้า ไอ ซี ยู แทบจะเป็นศูนย์เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาการเบาบางมาก
อืม
คือการฉีดวัคซีนไปบรรเทาอาการถ้าหากคุณติดโควิด สิบเก้า แนะนำให้ฉีดฮะ
คุณผู้ชมคะ